ถังน้ำมัน ทิ้งไว้นะครับ ฝาไอ้ตรงเนี้ย เราเคยต่อท่อให้มันสูงขึ้นแล้วทีนี้ เอาอะไรอุดไว้น้ำมันมันชอบซึมแล้วทำให้ถังเลอะครับ ก็เลยเอามาอุดรูซะหน่อย อุดรูก็ทำได้ง่ายๆนะ ใช้ขวดพลาสติกใสนะ ตัดให้มันเป็นเส้น ตัดให้มันเป็นเส้นนะ เส้นบางๆเล็กๆนะครับ แล้วก็ใช้หัวแรงเนี่ยใช้งานผิดประเภทอีกแล้ว ใช้หัวแรงแล้วก็ ให้มันร้อนนะ ให้มันร้อนแล้วก็แตะๆที่ขอบมันให้พลาสติก ตัวถังละลายนิดนึงนะครับ แล้วก็เอาตัว เขาเรียกว่าเอาตัว อะไรเนี่ยพลาสติกที่เราทำเอาไว้เนี่ย ขวดพลาสติกเนี่ย ก็เหมือนการบัดกรีครับ แต่ต้องค่อยๆทำนะ ให้มันเป็นเนื้อเดียวกันนะครับ ให้มันเป็นเนื้อเดียวกัน ลองไลฟ์ดูนะครับ ไม่เคยไลฟ์เฟซไม่เคยไลฟ์ YouTube ไม่รู้ว่าจะยังไง ไม่มีอะไรนะครับ ใครเปิดมาดูก็ <laughs> ดูข้ามๆไปก็ได้นะครับ เพราะว่า ก็เนี่ยครับ ขลุกอยู่กับไอ้พารามอเตอร์เนี่ย เดี๋ยวทั้งวันเลย เดี๋ยววันนี้ก็คงได้สตาร์ทนะครับ เอาถังน้ำมันให้มันเรียบร้อย ถังน้ำมันให้เรียบร้อย แล้วก็ต่อระบบน้ำมัน แล้วก็เดี๋ยววันนี้จะสตาร์ทนะ ถ้าเป็นไปได้ เดี๋ยวก็ จะลองไลฟ์อีกทีหนึ่ง นะว่ามีคนสนใจหรือเปล่านะครับ พารามอเตอร์ก็ ไม่ได้ทำเองนะครับ ทำเองก็ ต้องใช้ความพยายาม พออย่างสูงนะ กว่าจะทำขึ้นมาได้ กว่าจะทำให้มันเรียบร้อยได้ แล้วก็บินได้ นี่ก็ทำโครงใหม่นะครับ ทำโครงใหม่ รอร่มนะ ร่มก็มาแล้วนะ พอมาแล้วอากาศก็ไม่เป็นใจนะครับ เนี่ยเราก็แต้มไปเรื่อยๆนะครับ เราก็แต้ม เขาเรียกว่า ให้มันประสานไปเรื่อยๆเรื่อยๆเนาะพลาสติกใสเนี่ย ยิ่งบางมากยิ่งเส้นเล็กมากก็จะทำงานได้ง่ายนะครับ ก็เคยซ่อมมาแล้วนะ เคยซ่อมมาหรือว่าอุดมาหลายครั้งละ ครับเนี่ยรูมันก็จะเล็กลงเล็กลงเรื่อยๆนะ เราก็เอาตัวนี้แต้มแต้มแล้วให้มันที่สำคัญนะขอบนะมันต้องละลายนิดนึงนะครับ พอมันละลาย นะครับพอมันละลายปุ๊บมันไปเจอตัวนี้ร้อนปุ๊บก็ มันก็แทบจะเป็นเนื้อเดียวกันนะ มันก็เป็นพลาสติกเหมือนกันเนี่ยครับ รูมันก็จะเล็กลงเล็กลงเรื่อยๆเรื่อยๆนี่นะ ใกล้ละใกล้จะเสร็จละ ก็ไม่มีอะไรนะครับใครเปิดมาก็ อาจจะผิดหวังนิดหน่อยนะ <laughs> ไม่ได้มีอะไรมาก พอดีผมอาจจะ ลองทำดูแล้วก็ลองดูนี่ครับ รูมันเล็กลงเล็กลงเรื่อยๆนะเนี่ย สุดท้ายเดี๋ยวมันก็จะปิดกันละนะจากเมื่อกี้รูสักประมาณเซนหนึ่งนะ เนี่ย พอมัน เดี๋ยวนะ เส้นเล็กๆ เส้นเล็กๆ ก็เหมือนกับว่าให้มันละลายนะครับแล้วก็บังคับให้เนื้อมันอะ ให้มันเกาะกันนะครับ พอกหนาหน่อยก็ได้นะ พอกหนาหน่อยก็ได้ พอกหนาหน่อยก็ได้นะครับ แล้วก็ ทีนี้พอมันปูดๆออกมานี่นะแต่งได้เลยครับ แต่งได้เลยนี่ เพราะว่า หัวแรงนี่มันจะร้อนนะ เดี๋ยวพอทำเสร็จปุ๊บก็ต้องไปขูดพลาสติกนี้ออก ทีนี้สาระสำคัญมาอยู่ตรงขอบนะครับ ติดไม่ติดดีไม่ดีอยู่ตรงขอบ ต้องให้มันละลายนิดนึงนะ ต้องให้เนื้อมันละลายนิดนึง ละลายแบบว่า เนื้อพลาสติกที่เราเอาเข้าไปใหม่ ให้มันเป็นใหม่ ให้มันละลายนะ อย่าให้มันเป็นก้อนนะ นะเนี่ย ก็แตะขอบให้มันร้อนนะฮะให้มันร้อนแล้วให้มันละลาย มันละลายมันจะได้เป็นเนื้อเดียวกัน มันก็จะประสานนะเป็นอันเดียวกันนะ ตรงนี้ถ้าไม่ซีเรียสก็ปล่อยให้มันปูดๆอย่างนี้นะครับแข็งแรงดี นะครับ เนี่ยละลายเป็นเนื้อเดียวกัน โอเค ก็มันเป็นช่องต่อน้ำมันนะครับ ทีนี้พอน้ำมันมันกระชอกอะ น้ำมันกระชอกมันชอบขนาดอุดรูไว้แล้วนะเอาสายยางรัดไว้แล้ว ก็ น้ำมันมันชอบไหลออกมาตรงนี้นะ พอมันไหลมาค้างอยู่แค่ซีซีเดียวเนี่ย สุดท้ายมันก็ซึม เสร็จปุ๊บก็ นะครับ ซึมเสร็จปุ๊บมันก็นั่น โอเค ทีนี้ก็ มันยังร้อนอยู่นะเราแต่งตอนนี้แหละแต่งตอนมันร้อนๆนี่แหละเนี่ย เอา โอเคนะให้ดู เนี่ย ก็ ถ้าเราให้ความร้อนมันประสานระหว่างขอบกันนี้มา ข้างล่างข้างในก็จะปูดๆหน่อยช่างมันนะ เรียบร้อยครับ เดี๋ยววันนี้จะ สตาร์ทเครื่องนี้นะเดี๋ยวผมไปซื้อสายน้ำมันอะไรให้เรียบร้อยก่อน ถ้ายังไงก็เดี๋ยวอาจจะมาใครสนใจนะลองติดตามมาดูวันนี้ <laughs> อาจจะมีไลฟ์อีกรอบหนึ่งโอเคครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ